การสร้างผังองค์กรต่อนะคะเราก็คลิกขวา สไลด์ใหม่ แล้วก็คลิกเพื่อเพิ่มชื่อเรื่องแล้วก็มาที่แทรก อักษรศิลป์นะเลือกมาหนึ่งแบบ ดึงขึ้นไปนะดึงขึ้นไป แล้วก็คลิก คลิกแล้วก็ลบทิ้งไป การสร้างผังองค์กรการสร้างผัง องค์กร จัดกึ่งกลางมาที่หน้าแรกจัดกึ่งกลาง ป้ายแถบสีดำ มาที่รูปแบบรูปร่างสีเติมข้อความเอาสีแดงนะ เอฟเฟกต์ข้อความ การแปลง เลือกมาหนึ่งแบบ การสร้างผังองค์กร ทีนี้เราก็มาที่ Smart Art นะ เลือกลำดับชั้นเลือกแบบที่หนึ่งแล้วก็ตกลง 1 2 3อันนี้นะ คลิกขวา ตัด คลิกขวาตัด ให้เหลือไว้ หนึ่งกรอบ ทีนี้เราก็มาที่เค้าโครงนะคะเลือกมาตรฐาน เค้าโครงเลือกมาตรฐานนะ แล้วก็เพิ่มรูปร่างใต้ คลิก เพิ่มรูปร่างใต้ คลิก เพิ่มรูปร่างใต้ คลิก เค้าโครงเลือกมาตรฐาน แล้วก็คลิกเพิ่มรูปร่างใต้ คลิก เพิ่มรูปร่างใต้ เค้าโครงเลือกมาตรฐาน คลิก เค้าโครงเลือกมาตรฐาน แล้วก็เพิ่มรูปร่างใต้ คลิกแล้วก็เพิ่มรูปร่างใต้ คลิก เค้าโครงเลือกมาตรฐาน คลิกเพิ่มรูปร่างใต้ คลิก เพิ่มรูปร่างใต้ ต่อไปนะคะ คลิกขวาเลือกสไลด์ใหม่ เรามาสร้างแผนภูมิคอลัมน์ เราก็มาที่เมนูหลักการสร้างแผนภูมิคอลัมน์ป้ายแถบสีดำการสร้างแผนภูมิคอลัมน์ก็คัดลอกแล้วก็มานี่ คลิกจัดกึ่งกลาง คลิกขวา การสร้างแผนภูมิคอลัมน์เราก็มาที่คอลัมน์ เลือกคอลัมน์แบบที่หนึ่งตกลง มันจะมีชุดข้อมูลมาด้วยนะคะชุดข้อมูล การสร้างแผนภูมิคอลัมน์ เราก็ ตรงนี้ก็ชื่อพนักงาน พนักงาน คอมพิวเตอร์ ทีวี ตู้เย็น เลขที่สี่ไม่มี ลบทิ้งไป พนักงานก็สมปอง สมชาย สมหมาย ทีนี้ สมปองก็1,000 1,000 1,500 2,000 สมชาย 2,500 1,000 1,200 สมหมาย 1,100 1,500 2,200 ทีนี้เราจะให้เขาแสดงหมายเลขด้วยนะคะ เราก็มาที่ องค์ประกอบแผนภูมิ ป้ายชื่อข้อมูลเอาไว้ ภายนอก ส่วนปลายนะ ต่อไป สไลด์ใหม่ เป็นแบบวงกลม คลิกขวา ตัวเลือกคัดลอกคลิก คลิกขวาเลือกวาง แผนภูมิวงกลมแล้วก็มาที่แผนภูมิเนี่ยนะคะ แผนภูมิแล้วเราก็เลือกเป็นแบบวงกลม แบบแรกแล้วก็คลิกตกลง ทีนี้เนี่ยนะตรงนี้ก็เป็นยอดรวม ยอดรวม ยอดรวม สมปอง สมปอง สมชาย สมหมาย ยอดรวมของสมปองเท่าไหร่ 4,500 4,700 4,800 เราก็ได้ยอดรวมมาแล้ว เราก็ปิดไป ปิดไปนะ สมชายสมหมายสมปอง เวลาเราจะดึงข้อมูลมาอีก เราจะมาแก้ไขข้อมูลเราก็คลิกที่นะคะแก้ไขข้อมูลแก้ไขข้อมูล เราจะมาแก้ไขที่ว่าทำไมกราฟมันเป็นอย่างนี้ ยอดรวมสมปองสมชายสมหมาย ยอดรวม ยอดรวม สมปองสมชายสมหมาย ออกมาแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้ว ทีนี้เนี่ยนะคะ เราก็ เพิ่มองค์ประกอบแผนภูมิ ป้ายชื่อข้อมูลเอาไว้ภายนอกส่วนปลาย แล้วก็ใส่เปอร์เซ็นต์เข้าไปด้วยแล้วก็มาเลือกที่ดีไซน์แผนภูมินะเลือกเปอร์เซ็นต์นี่นะคะ การ เรียน